วันนี้นะครับวินมีรถ 1 คันนะมานำเสนอนะครับรถเก๋งไซส์เล็กครับอเนกประสงค์มากๆเลยเป็นรถ 5 ประตูครับคันนี้เลย Toyota YARIS ครับปี 2013.14 นะรุ่นย่อยเป็นตัว G นะครับตัวท็อปเลยนะครับราคาหลังหักส่วนลดแล้วเหลือเพียงแค่ 327,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 5,700 บาทนะครับมาดูตัวรถกันดีกว่านะครับผมคันนี้ก็เป็นโฉม สวัสดีครับผมนะฮะก็วันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car ครับวันนี้นะครับวินมีรถ 1 คันนะมานำเสนอนะครับคันนี้เป็นรถเก๋งไซส์เล็กครับอเนกประสงค์มากๆเลยเป็นรถ 5 ประตูครับคันนี้เลยข้างๆวินเลยครับสีดำแบบนี้นะครับเป็น Toyota YARIS ครับปี 2013.14 นะรุ่นย่อยเป็นตัว G นะครับตัวท็อปเลยนะครับราคาหลังหักส่วนลดแล้วเหลือเพียงแค่ 327,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 5,700 บาทนะครับฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทเช่นเคยนะครับออกรถ 999 บาทออกได้ง่ายทั่วประเทศไทยเลยอยู่ที่ไหนก็ออกรถกับ Perfect กับวินได้นะครับผมนะมาดูตัวรถกันดีกว่านะครับผมคันนี้ก็เป็นโฉมที่เรียกว่าโฉมกลางๆแล้วกันไม่ใหม่ไม่เก่ามากนะครับผมนะกระจังหน้าเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะทรงคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับก็ด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปนะครับไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะครับผมนี่เลยหล่อๆเลยนะมาคันนี้นะครับเป็น 1.2G นะปี 13.14 นะครับอย่างที่แจ้งไปเลยนะครับผมมาดูด้านข้างกันบ้างนะคันนี้สีสวยมากเลยนะครับผมนะเป็นสีดำนะครับ คันนี้นี่ได้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 นะครับผมนะยางเป็นยางปี 2020 นะครับผมก็ยังค่อนข้างใหม่และยังใช้งานได้ดีอยู่แน่นอนนะครับผมแล้วก็ก่อนออกรถก่อนส่งมอบรถนะเราจะขัดเคลือบสีให้นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้รวมถึงตรวจเช็คอีก 26 รายการให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านข้างกันนิดหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับเปิดมาครับเริ่มจากน็อต หัวประตูก่อนเลยนะครับผม นี่เลยนะครับเดิมๆนะครับรถไม่เคยไขไม่เคยแกะนะรวมถึงรอย ตัวเขาเรียกว่าแผ่นเพจนะก็อยู่ที่เดิมแบบเดิมเลยนะครับผม แล้วก็กระดูกงูด้านข้างนะครับเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูประตูด้านหลังกันบ้างฝั่งผู้โดยสารนะครับ ชึบ ผมเปิดให้ดูนะครับ โอเคนะครับก็เดิมๆเลยนะครับคราบฝุ่นที่เห็นเนี่ยก็เป็นคราบที่ว่าเราขัดสีให้ก่อนทีหนึ่งนะก็จะมีคราบฝุ่นมากเล็กน้อยแต่ก่อนรับรถไปเนี่ยเราทำความสะอาดให้กริบแน่นอนนะครับผม แล้วก็ด้วยความที่เป็นตัว G นะครับคันนี้ก็เป็น keyless เป็น push start เรียบร้อยแล้วนะด้วยความที่เป็นตัวท็อปนะครับผมเครื่อง 1,200 นี่ก็ประหยัดมากๆเลยเดี๋ยวมาดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันกว้างแค่ไหนนะครับผมชึบ โอเค นี่ฮะก็ใส่ของใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ กว้างมากนะฮะแล้วก็ดู ถาดท้ายยางอะไหล่นิดนึงนะฮะ ชึบ โอเค รอยยาแนวนะสีไข่แบบนี้นะเดิมๆแน่นอนนะครับไม่มีแกะไม่มีซ่อมแน่นอนครับผม โอเคนะครับแล้วก็ยางอะไหล่เครื่องมืออยู่ครบนะแม่แรงหน้าอยู่ใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะฮะฝากระโปรงหลังไม่เคยไขไม่เคยแกะนะฮะ ชึบ เดี๋ยวไปดูออปชันด้านในกันบ้างนะครับผม นี่เลยตรงประตูก็อย่างที่วินแจ้งเลยครับก็จะมีเป็นปุ่มกดนะปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถมาที่ประตูเรียบร้อยนะโอเคเชิญด้านในเลยครับ นะครับก็กุญแจเขาก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นกุญแจที่เป็น keyless เรียบร้อยนะครับไม่จำเป็นต้องไขนะครับกระจกด้านข้างก็ เลื่อนขึ้นลงไฟฟ้านะครับทุกบานนะครับออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ central lock มีมาแล้วนะครับล็อกกระจกก็มีมาให้นะฮะ อันนี้ก็มีเปิดปิดไฟตัดหมอกครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับถัดมาก็เป็น Engine Start นะครับที่มีมาให้เรียบร้อยเลยครบคันเลยนะครับแอร์เป็นออโต้ด้วยคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันสักนิดนึงนะครับ นี่คันนี้วิ่งมา 165,590 กิโลนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะมากนะรถปีประมาณสัก 13 เนี่ยก็คือประมาณเกือบ 9 ปีแล้วนะวิ่งมาแค่ 160,000 เองตกปีละหมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆนะฮะก็ พวงมาลัยก็มี multifunction 1ฝั่งนะครับวิทยุก็เป็นวิทยุธรรมดาใส่แผ่น CD ได้เสียบ AUX USB ได้นะครับผมนะ แอร์เป็นออโต้แบบนี้เลยนะครับเบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ เดินตัดกับด้ายสีส้มนี่ดูดีมากๆเลยฮะคันนี้นะครับก็ผ่อนเริ่มต้น 5,700 บาทครับ YARIS ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันออกรถ 999 บาทเท่านั้นนะได้เป็น 1.2 ตัว G เลยตัวท็อปเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่านะครับ อันนี้ก็ด้วยความที่เป็นเก๋งไซส์เล็กนะออปชั่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันแล้วนะครับผ่อน 5,700 เนี่ยกันแดดกันฝนได้นะไปไหนเดินทางต่างจังหวัดสะดวกสบายมากๆนะครับประหยัดน้ำมันนะฮะนะครับ ชึบ ดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้นะคานข้างคานหน้าเดิมๆเลยนะครับรวมถึงซุ้มล้อนะรอยอาร์ครอยเชื่อมจากโรงงานเนี่ยเหมือนเดิม ครบๆเลยนะครับมีตำหนิมานิดเดียวคันนี้อาจจะมีทำสีฝากระโปรงมาบ้างนะสังเกตจากรอยไขนะครับผมนะแต่ก็เป็นฝาเดิมแน่นอนครับไม่ได้เปลี่ยนฝามานะครับก็อาจจะมีทำสีบ้างเล็กน้อยนะตามสไตล์รถมือ2นะครับผมก็เดี๋ยวผมสรุปตัวเลขค่าใช้จ่ายนะในการออกรถแล้วก็โปรโมชั่นให้อีกทีนะครับผมนะ มาครับสำหรับเจ้า YARIS คันนี้นะครับ 1.2G ปี 2013.14 นะครับราคาหลังหักส่วนลดแล้วเนี่ยเหลือเพียงแค่ 327,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,700 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับผมนะออกรถ 999 บาทได้เช่นเดิมนะฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่าถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับออกรถได้ง่ายๆทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะเพียงเตรียมเอกสารให้ครบรออยู่ที่บ้านได้เลยนะครับผมนะแล้วก็นอกจากทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาครับเรายังมีการรับประกันให้สูงสุดถึง 2 ปีหรือ 20,000 โลเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์นะครับระบบเบรกนะครับเราจัดให้เต็มๆเลยนะเป็น perfect warranty เลยนะฮะแล้วก็เรามี book service ให้ด้วยนะครับก่อนรับรถนะฮะก็จะมีข้อมูลนะของคุณลูกค้านะครับผมนะ สีรถนะเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ทะเบียนนะครับรวมถึงข้อมูล ชื่อที่อยู่นะครับแล้วก็ชื่อพนักงานขายเบอร์โทรที่ทำงานนะครับแล้วก็ลายเซ็นผู้จัดการนะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ ชึบ นะฮะสุดหน้านี้ก็จะเป็นรายการตรวจเช็คให้ครับ25รายการนะก่อนส่งมอบรถยนต์นะครับผมก็จะเช็คตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการรับประกันให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่หารถเก๋งสวยๆจะใช้งานสักคันหนึ่งนะและอยากผ่อนสบายๆไม่เกิน 6,000 นะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผมว่ายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ